สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดขอมาจัดให้นะครับผม FC อีกแล้วนะฮะ นะผมแพ็กเมนยูงบวันนี้ 3,000 นะผม คนเดียวนะเนี่ย คนเดียว <laughs> คนเดียว 3,000 นะผม คนนี้นะฮะ จะได้สักตัวหรือเปล่า นะผม นะฮะ โอเค ดับเบิลยอกแอนดี้โค <laughs> ต้องมีอ่ะนะผม ต้องมีอ่ะคนเนี้ยสองคนเนี้ยนะผม 3,000 นะครับผม 3,000 myclub coins ไป จะได้ไหมคนนี้ของ FC นะฮะ ขอให้เปิด ผมก็เปิดให้ทุกคนนะเอาจริง จริงถ้าอยากให้ผมเปิด ผมเปิดให้ทุกคนนะ ไม่คิดค่าเปิดไม่คิดอะไรหรอกนะผม นะฮะ ข้ามไปก่อน เปิดฟรี เปิดฟรี มาเถอะเดี๋ยวเปิดให้หมดแหละ เปิดให้ทุกคนนะฮะ แต่ไม่รับรองว่าจะได้ตัวนะ เปิดหนุกๆ ไม่รับรองว่าจะได้ตัวนะ นะผม ก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมมันเกลือ <laughs> โอเคครับผมมา อังกฤษว่ะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ วันบิสก้า วันบิสก้า จะได้หรือเปล่าครับผม 3,000 นะ 3,000 myclub coins ข้ามแม่งเลย <laughs> มาลีกอื่นข้ามเลยฮะ หมดลุ้นนะครับผม หมดลุ้น อังกฤษเท่านั้น ข้าม โอ้ ไม่ดำด้วยดิ ไม่ใช่บอลดำด้วยดิปัญหา สวย <laughs> สวยแล้ว สวย โอ้โห เบอร์ 17 บอลเงินด้วย โอ้โห มา รู้ทั้งรู้ว่ามันจะเกลือ <laughs> นะผม เปิดเอามัน เปิดเอาสนุก นะผม ข้ามเลย อุ้ย เดินหลีกว่ะ เดินหลีกว่ะ แต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ ที่เราต้องการคือ Iconic Moment นะครับผม รับสัน นะผม เวอร์เนอร์ดีป่าวะ แต่ดาวยอกแอนดี้โคมันดีอยู่แล้วผม จบสกอร์ดีฮะ สองคนนี้ ใครๆก็อยากได้ <laughs> ผมก็อยากได้ ไม่มีปัญญาเปิด ยังไม่ได้ครับผม ยังไม่มาเลยฮะ ยังไม่มา ฝรั่งเศสอีกแล้ว น่าเบื่อ ไปนอกลีกน่าเบื่อ อยู่แค่อังกฤษก็พอแล้วผมว่านะ เอาจริง อังกฤษว่ะ อุ้ยไม่ใช่ เห็นเสื้อสีม่วงโอ้โหเกือบลั่นแล้วนะฮะโอ้โหเห็นเสื้อสีม่วง <laughs> แหม เอามาหลอกล่อกันอีกนะผม เห็นเสื้อม่วงไง นึกว่าใช่ไม่ใช่ว่ะโอ้โห เอาเรื่องอีกแล้ว โอ้ยนะ ทำไมต้องไปลีกอื่นวะ อังกฤษเท่านั้น อังกฤษเท่าโอ้โห แต่ตัวเดิมๆนะจริง 3,000 ถ้าไม่ได้เลยก็โอ้โหนะหนักอยู่นะ <laughs> หนักอยู่นะถ้าไม่ได้เลยอ่ะ นะผม ดวงอ่ะนะผมว่า ดวงนะดวง หรือว่าดวงผมจะหมดเลยวะ อาจจะหมดเลยก็ได้นะ <sighs> สวยนะครับผมอังกฤษนะ อังกฤษ อีกแล้วสีม่วงอีกแล้ว แหมเป็นเดเคียครับผมเห็นเสื้อม่วงอ่ะโอ้โหทำไมต้องเป็นสีม่วงด้วยวะ นะ โอ้โหเกือบไปละเกือบอีกแล้วผมเดเคีย แหม ได้แค่เฉียด ได้แค่เฉียดจริงๆครับผม นะได้แค่เฉียดจริงๆฮะ มามีลุ้นอีกครั้ง อังกฤษ บอลทองเบอร์9นะฮะ มาซิยาว แม่ แม่ มา มีลุ้นอีกครั้ง <laughs> มีลุ้นอีกโอ้โหอยากชอบเลย นะผม มาอังกฤษ3ครั้งติดแม่งเอ้ยไม่ได้อีก นะ โอ้โห มีลุ้นอีกครั้งครับผม <laughs> 4ครั้งติดวะ โอ้ เฮีย เอาแล้วเอาแล้วอารมณ์นี้ บรรยากาศแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่ามันจะ <laughs> อังกฤษโอ้มา มันต้องได้เลยเว้ย โอ้โหเบอร์23โอ้โห อังกฤษรัวๆมันไม่มานะฮะ 1,200 สุดท้าย อังกฤษรัวๆเลยเว้ยแต่มันไม่มาเว้ย จบ <laughs> อย่างนี้จบนะฮะ ไม่ 3,000 ไม่ได้สักตัวดินะ นี่แหละที่ผมไม่อยากเปิดเท่าไหร่เพราะอย่างเงี้ย มันไม่การันตีว่ะ ไม่เหมือนบล็อกดอว่ะบล็อกดอมันการันตีไว้เลยเว้ย หมอเพชร2.5 ล้านได้หมดทุกตัวอะไรเงี้ย แหม เอาวะเอาวะ ยังพอมีลุ้นมาอังกฤษอีกครั้ง โอ้20อ่ะ ไม่โทมิเน่เหรอ ไม่ใช่ใครไม่รู้อ่ะ นะผม ดาวล็อตอะไรสักอย่างอ่ะ เอาวะเอาวะ โอ้ยกูอยากเชื่อเลย800สุดท้าย800ก็ยังมีลุ้นนะครับผม ก็ยังมีลุ้นนะฮะ ถือว่ายังไม่แบบ โอ้โหข้ามอย่างเดียว กดข้ามอย่างเดียวเลยอะนะฮะ กดข้ามอย่างเดียวเลย มา มีลุ้นอีกแล้ว ขอ สักถั่วได้ไหม แหมก็ยังชอบเลย โอ้โห อังกฤษไปบ่อยนะหลังๆเนี่ยแต่ไม่ออกเลยอะ อย่างวะ อะไรวะ โอ้ยฝรั่งเศสก็มาบ่อยๆ500สุดท้าย โอ้โหเกลืออีกแล้วอะ ตั้ง 3,000 ว่ะไม่ใช่น้อยๆนะ 3,000 อะ อังกฤษมา โอ้โหตั้งกดข้ามแล้วทีนี้ ถ้าไปอังกฤษผมจะกดข้ามแล้วกัน เผื่อมันจะฟุกเหมือนไอดีที่แล้ว ถ้าไปอังกฤษผมจะกดข้ามแล้วกันนะ เฉีย300สุดท้าย โอ้ยอะไรวะเนี่ยความรู้สึกนี้ รู้สึกไม่ดี โอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย200สุดท้าย โอ้เปิดแล้วเกลือมาก เฉย ข้ามเลย โอ้โหไม่ก่อย โอ้โหทำไมไม่เป็นตัวอื่นวะทำไมไม่ iconic เยอะแยะตั้ง4ตัวมันไม่ไกวมาเฉย เชื่อเลยนะฮะ โอ้โห ลุ้นสุดท้ายข้ามเลยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เออร์วินโอ้โหมาว่ะ โอ้โห สูตรนี้โอ้โหเฮ้ยมันต้องลองว่ะ ไปอังกฤษเมื่อไหร่กดข้ามเลยฮะ โอ้โหมันได้หรือว่ามัน อาจจะเป็นดวงที่แบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห เกือบจะเกลือแล้วอะเกือบไปแล้วนะผมยังได้เออร์วินเนี่ย โอ้โห โอเคครับผมไอดีนี้สุดเลยแล้ว โอ้ช็อกกูเกือบแล้วสุดท้ายพอดี 3,000 นึกว่าจะไม่ได้แล้วซะแล้ว นะผมโอ้โหมาว่ะ มันมาว่ะ นะฮะ โอ้โหคนนี้โอ้ยอายุ33มาตอนอายุ33มันเนี่ยก็แก่เลย เล่นเบคซ้ายก็ได้เบคขวาก็ได้นะผม โดดเด่นอะไรวะเนี่ย set piece ความโค้ง stamina 88ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เฉยๆ คนนี้รู้สึกเฉยๆนะ รู้สึกเฉยๆ แต่ก็เป็น iconic อะนะผม ยังไงมันก็เป็นการ์ดสีแดงอะ ยังไงมันก็ดีนะครับผม <laughs> มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห มาสุดท้ายอย่างงี้ ใจผมนี่โอ้ <laughs> โล่งเลยนะผม โอเค ไอดีนี้ก็จบไปอีกครับผม ในงบ 3,000 นะฮะ ก็ได้อยู่ ยังพอได้ ดวงยังพอมีนะครับผม สูตรยังใช้ได้ <laughs> นะ โอเคครับผม ในวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะ ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.